แผงนี่ครับ แผงเนี่ยขนาด 1ไม้บรรทัดคูณ1ไม้บรรทัดครึ่ง ขนาดแผง
30 คูณ45
นะครับ หรือ30คูณ45เซนติเมตรนะ แล้วก็ อันนี้ซื้อมาแพงเพราะเป็นไม้เนื้อแข็ง นะแผงคู่หนึ่งอ่ะ มันซื้อมา1,000 กว่าเป็น บริจาคมาให้ <laughs> ของมหาลัยของอบจแต่ว่า เขาสามารถเฮ็ดง่ายกว่านั้น เอาไม้ไผ่นะไม้ไผ่บ้านเขาเนี่ย มาตัดเฮ็ดแบบนี้เลยเลียนแบบนี้เลยเนี่ย มันก็จะมีลูกตั้งกับลูกนอนเนี่ย ลูกตั้งมันจะมีอยู่5ลูกลูกนอน4ลูก นะกับประมาณนี้เลย มันมีการอัดกับ องค์ประกอบก็คือหนังสือพิมพ์ ตัวดูดซับความชื้น อากาศจะมีกระดาษลูกฟูกหรือกระดาษลังเนี่ยเขาเอาลังเก่าๆมาตัดเอาก็ได้ให้มัน ได้ขนาดซ้ำกันกับ ตัวนี้ก็คือ1บรรทัดคูณบรรทัดครึ่ง แล้วก็มี เชือกเนี่ย เป็น เชือกที่เขาแต่ก่อนเขาใส่เฮ็ดใส่ตะเกียงนะก็ได้ นะขั้นหาบ่ได้นะก็ประมาณนี้ขั้นบ่ได้อีหลีก็เชือกฟางก็ได้ นะเอาแบบง่ายๆไปจุดประสงค์คือจะเอามารัดให้มันแน่น นะ อันนี้ก็ใส่แบนๆก็สิดีก็จะสะดวก
ยังถังเข้ามา แต่จะได้วาง
ทีนี้ ที่การเนาะ จะวางแผงนี้ไปมันก็เหมือนกับแฮมเบอร์เกอร์นี่แหละแต่อันนี้ชั้นนอกเนาะ วางชีสเข้าไป อันนี้ตัวอย่างเราเนี่ย ไอ้เฮาเก็บอาหารเฮาใส่แท็กแล้วแท็กก็คือป้ายในนี้ก็จะบอกรหัส แล้วก็ชื่อท้องถิ่นไม่ต้องสนใจว่าชื่อจะถูกหรือผิดมันแล้วแต่ท้องถิ่นที่จะเรียกแล้วก็วันที่ ให้ดีใส่สถานที่ย่อๆหน่อยอย่างตัวนี้เรียกว่าป่า นาตาด
ลงหน้าต่าง
หน้าตาล
ดงนาตาดก็เขียนไปดงนาตาดนะเขียนแค่นี้เองนะ แล้วตรงเนี้ย ก็จะตรงกับสมุดสนามของเรา รหัสเดียวกันนะ ก็เอามาทาบลง เพราะฉะนั้นถ้าเห็นแบบนี้แล้วเนี่ย ขนาดมันไม่ควรเกินหนังสือพิมพ์ นะขนาดถ้าเกินทำไงต้องตัดออกให้มันได้ ขนาดอย่างนี้ อย่างนี้ ก็จะ เกินไปนิดหน่อยไม่เป็นไรก็จะตัดเอาแค่นี้ เนาะอันนี้ก็ได้อีกตัวอย่างหนึ่งนะ แล้วก็ติดแท็กใหม่นะถ้าเจ้าตัวอย่างนี้ทีนี้จะเห็นว่า ใบมันเยอะมากนะครับ ก็ส่วนใหญ่มันก็จะใบเยอะรุงรังแบบนี้เราสามารถซอยได้การตัดไม่ใช่เด็ดออกนะ ตัดที่โคนใบเนี่ย โคนใบออกแค่นี้ให้มันเหลือว่ามันยังส่วนนี้มันเป็นใบออกมาเวลาเขามาศึกษาทีหลังเขาจะรู้ว่าใบมันเกิดลักษณะการเกิดของใบมันเวียนกันอย่างเนี้ยถ้าเราตัดก้านหรืออะไรออกเนี่ย มันอาจจะเพี้ยนไปนะ ใบที่ไม่สมบูรณ์ก็ตัดออกได้นะใบบิดใบเบี้ยวอย่างเนี้ย
จานเบาเล่า
ผสมกัน
เออ
สมกัน
ลืมข่าวลืมข่าว
เบาเล่าเบาเล่า
เห็นป่ะ อันใดที่มันบ่ชัดอันใดที่มันซ่อนการตัดออกได้ เลือกเอาใบที่สมบูรณ์ที่สุดเป็นตัวแทนของพืชต้นเนี่ย
ภาษาผสม
อันนี้มันเบี้ยวเนี่ยจานตัดออกเลย
นานาชาติ
เห็นป่ะ
นานาชาติ
อันนี้เบี้ยวเนี่ยตัดออก นี่มันก็สิได้ป่ะเนี่ย หน้าตาก็จะประมาณนี้ขนาดก็ใกล้เคียง ที่จริงหนังสือพิมพ์อ่ะ คันบ่ประหยัดก็เอาสองฉบับทบกัน มันจะได้ดูดซับได้ดีกว่า ก็ว่างลงไป ที่นี่การว่างเนาะ คันทับว่างให้มัน ศึกษาง่าย อย่างสิเขาต้องพับ แบบนี้ใบหนึ่งให้มันเห็นอันนี้เขาเรียกหลังใบ หลังใบอันนี้ท้องใบ นะให้มันเห็นสักสองส่วนเนี่ยทำไมต้องเห็นอย่างนั้นเวลาศึกษาดีเนี่ย บางเทื่อตัวนี้มันจะไปเงียบใส่กระดาษแข็งเนี่ย เขาสิพลิกไปพลิกมาบ่ฮู้ พืชบางชนิดเนี่ยมันต่างกันแค่นิดเดียวต่างกันแค่ว่า ใต้ใบมีขนใต้ใบเรียบไม่มีขนอย่างนี้ เขามาศึกษาเขาบ่ต้องคิดอย่างไรเขาเอามารูปแล้วก็เอากล้องมาส่องเบิ่งหูบ่ต้องพลิกใบเพราะเขาจัดตัวอย่างให้เรียบร้อย นะนี่ก็จะประมาณนี้ จัดมือแรกเนี่ย มันอาจจะจัดบ่ได้ส่งเพราะว่าน้ำในพืชมันยังหลายอยู่ เขาสิพับใบ ว่าแต่ให้มันอยู่ในเฟรมนี่ก็พอแล้ว เนาะ เดี๋ยวมืออื่นอัดไปแล้วก็มาเปิดเบิ่งใบมันจะเฉา เขาจัดตอนนั้นจะง่ายกว่านะ ประมาณนี้เนาะ ขอต้นขิง ขิงติดรหัส
ก็เบิ่งดูนะต้นแพ็คนะตัวที่มีเลเบลสีขาวๆแบบนี้
นี่บ่ นี่วะเอาเนี่ยขิงแบบนี้
เออเอาต้น
มันสิได้หลากหลาย
ที่เพิ่นแพ็คขนาดนี้บ่
ขิง
นี่แหละ ซุ่มใบไข่
อันนี้ได้ไหม
อันนี้ว่ามีอันนี้ไปปลูก
นี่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 
นี่
เนี่ย อันนี้ก็ ง่ายอยู่ มีต้นยาวๆบ่เอาต้นยาวมาก็ได้บ่ต้องมีแท็กก็ได้สาธิตซื่อ
จัก3-4
โอ๊ยขอโทษ
อันนี้นะคันเป็นพืชวงขิงเนี่ยเป็น ตัวอย่างที่ อัดให้สวยแล้วก็ยาก
บอก
แล้วก็ไม่อ่ะ
นี่แบงบวมผล
เสียทุกคนต้อง มา
นี่อัดให้สวยแล้วก็ยาก
ที่ไหนเพื่อนไม่ขนมมันนะ
อันนี้ก็ ง่ายๆเลยนะครับ ถ้ามันเลยอย่างเงี้ยพืชวงขิงพับได้ พับเก็บเลย ให้มันได้ ขนาดที่ว่าอยู่ในเฟรม นี่เนาะเห็นมันก็จะอยู่ในเฟรม ก็เหมือนเดิม ถ้าจัดยังไม่ได้ก็มาจัดพรุ่งนี้ ก็อัดไป เอาจักสองตัวอย่าง กาซีเฮ็ดแบบนี้เคลื่อนอัดกันไปเรื่อยๆเนาะอัดกันไปเรื่อยๆแต่ละชนิด
แต่ละชนิดมัน แต่ละชนิด
ไม่เชิงแต่ละตัวอย่างดีกว่าเพราะอาจจะหนึ่งชนิดอาจจะมีมากกว่าหนึ่งตัวอย่าง
อืม
พอเราได้แล้วชั้นนี้ถามว่ามันสูงได้เท่าไหร่ มันแล้วแต่ถ้าเราไม่มีจริงมันสามารถอัดได้ขนาดนี้เลย นะแต่ว่าถ้ามันเยอะเกินไปมันก็จะแห้งช้าหน่อยนึงนะ ก็ ประมาณนี้เนาะ ก็จะอัดลง
อาจารย์ถ้าเฮามันยังเปียกตอนนี้ถ้าเฮาให้มันลดการคายน้ำออกประมาณ2-3มื้อค่อยมาอัดได้บ่หรือว่า
ครับ
มันจะผิดรูปไปอีกแบบ
มันจะผิดรูปและจะบ่สวยเลยตัวอย่าง
อ๋อ อ๋อ
มันจะแห้งอย่างเช่นดอกเนี่ย
จะเหี่ยว
เวลามันเหี่ยวบางเทื่อมันก็
เหี่ยวแล้วมัน หล่นไป
ขึ้นรูปยาก
อืม
แต่ขั้นเราอัดตอนมันสดเนี่ย มันจะได้รูปร่างที่เราต้องการมากกว่า
คงรูปได้ดีกว่า
ค่ะคงรูปดีกว่า อันนี้ก็ผูกนะผูกก็ แค่ผูกให้มันแน่นอัดให้มันแน่น อย่างนี้ก็ได้ มันมีหลากหลายเนอกการผูกเนี่ย
เอาเชือกแบบเพียแบบหยังเราก็ได้
นี่อัดแน่นๆเลยลังเทือมันสูงหลายเนี่ยเอาเข้าดันลงไปกดลงไปให้มันแน่นๆเลย ผูกกับผูกเงื่อนเป็นนะครับ ว่าเราต้องมาแกะบ่อย เราก็จะประมาณนี้ ทีนี้ตัวนี้ เราจุดประสงค์คือต้องการให้มันแห้งนะ ก็จะเอามาตั้งแบบนี้ถ้าแดดดีๆแบบนี้เอาไปตั้งกลางแดดเลย นะมันจะตั้งหรือถ้าแบบนี้ก็พิงอะไรไว้ ให้มันแห้งแล้วพรุ่งนี้ก็มาแกะออกแล้วก็จัด ให้มันได้รูปร่างตามที่เราต้องการรูปทรงตามที่เราต้องการ ทีนี้ถ้ามีเตาอบยิ่งง่ายใหญ่เลยเตา อบที่อุณหภูมิประมาณ 50-60 องศาปกติก็ตั้ง 60 เลยถ้ามันอวบน้ำก็ 60 แล้วก็อบไว้ประมาณสัก1 วันหรือ2 วันก็แห้งนะยกเว้นพืชที่มันอวบน้ำมากๆอาจจะมากกว่านั้นต้องดูเนาะ
ถ้าแดดกี่วันคะ ถ้าแดด
แดดประมาณ2 แดดก็แห้งแล้วครับพืชทั่วไปนะแบบเนี้ยประมาณ2 แดด
อืม
ก็จะแห้งก็คือแดดแรก เอาไปผึ่งไว้ก่อนแดดแรกแดดที่2เราก็เอามาจัด แล้วก็มา อัดไว้อีกนะครับ
อืม
แล้วแต่ฤดูกาลแต่ถ้าเป็นหน้าฝน นี่ก็น่าจะมากกว่านั้นไม่ต่ำกว่า3 วันแหละ นะครับอยู่ที่อุณหภูมิด้วย อยู่ที่ความชื้นในอากาศ เนาะอันนี้เป็นตัวอย่าง พืชทั่วไปนะ การเก็บตัวอย่างที่ดีเมื่อกี้ก็ได้พูดไปที่ช่วงเก็บตัวอย่างแล้วก็คือ มันควรจะมีดอกหรือควรจะมีผล ติดมาด้วยนะครับถ้าไม่มีเลยมันเป็นเรื่องที่ยากมากที่ว่าถ้าไม่เชี่ยวชาญจริงเนี่ยจะไม่มีทางรู้ว่ามันคือต้นอะไรนะถ้ามาศึกษาภายหลังเพราะฉะนั้นต้องเก็บดอกหรือผลมาด้วยเนาะ ก็ตามนี้
เอางานนี้ เอางานนี้
ถุงซิป
หมูไก่ไป
เอามาหน่อยเดี๋ยวสาธิตอีกวิธีหนึ่งเก็บตัวอย่าง
จะออกไปจังไหน
ขอบใจหลายๆหมอ มือไหวระวังเฮียลำทางได้
เฮียฮี
แต่ได้ส่งอีกแต่แล้วจะได้ย่างออกน้ำ ยอดพุ่นแล้วก็เลยไปส่งเจ้า
อันนี้วิธีแรกเรื่องเก็บตัวอย่าง วิธีทั่วไปที่ นิยมปฏิบัติกัน นะก็จะมีอีกวิธีหนึ่งวิธีนี้ กรณีที่ว่า เราเข้าป่าหลายวันแล้วไม่มีโอกาสเอามาอัดแล้วก็เอามาตาก มันก็จะมีวิธีการเก็บตัวอย่างที่ ช่วยให้เราสะดวกยิ่งขึ้นนะ ต้องเข้าป่าแต่ว่าเราต้องแบกของหนัก นะ โอเคกระดังสุพิมพ์ล่ะ อ๋ออยู่ในนี้ป่ะ อ้าวไม่มีเลย
เอาลงมาจาก
<laughs> ไม่มี
ออกไปถ่ายบนเรื่องก็ได้
ที่เห็นกรมวิทย์เขาไอ้แช่น้ำแข็งออกไปนะคะ
ไป
ได้คือกันแม่นบ่
แช่น้ำแข็ง
หรือว่าเขาต้องการสด แช่น้ำแข็งกับใส่อิหยังซิลิกาอิหยังของเขาน่ะมันสิสด
ซิลิก้าเจล
ค่ะ
ซิลิก้า
เห็นที่เขามาเก็บตัวอย่างที่ศรีสาอโศกอ่ะเขาสิแช่น้ำแข็งไปอ่ะ
แช่น้ำแข็งบ่เคยลองแต่ว่าซิลิก้าเจลนี่เคย
อืม
แต่มันก็จะยาก
ก็คือจุดประสงค์คือดูดความชื้น
ซิลิกาเจลด้วยเนาะ อืมซิลิกาเจลอะค่ะ
ดูดความชื้น
เคยไป
บางที่เราเห็นเขาเอาไป
อืม
ไปทุกคน
เขาเก็บมาอย่างเงี้ยอาจารย์เขาไปแช่น้ำส้ม
เราบอกนะ เราพูด
ประมาณหนึ่งแล้วก็เอามาผึ่งก่อนแล้วค่อยไปอบ
มันจะได้เรา
อ๋ออันนั้นยังไม่เคยลอง
โง่เราที่ผู้เราไป
อันนี้สาธิต แอลกอฮอล์
แอลกอฮอล์เราไม่ได้มาหรือเอามาไหม
เอามาอยู่นะ
มี
มีอยู่
กลีเซอรีน
กลีเซอรีนด้วย ผสมมายัง
ยังไม่พูด
<laughs> ยังหลายหลอด
ใช่หรอก
ไปตัว
<coughs>
เราที่ว่าไปไล่อยู่ ไปไล่ไป
หมดแล้วมั้ง เพราะฉะนั้น
กลีเซอรีนกับเหล้ามันบ่คือกันบ่
โอเคอันนี้แอลกอฮอล์
มันคืออะไร
อันนี้น่าจะ 70% มั้ง ได้รู้มาคือแอลกอฮอล์เนี่ยถ้ามัน มี 90% ก็เอามาเจือจางให้มันเหลือ 70 เราก็จะประหยัดขึ้นมันไม่จำเป็นต้อง 90% ถ้าไม่มีแอลกอฮอล์
3,000 3,000 ปอง
ก็เหล้าขาว 40 ดีกรี
อืม
ก็ใช้แทนกันได้เพราะว่ามันใช้ชั่วคราวเนาะ ทีนี้กรณีที่เราเข้าป่า อย่างเช่นเข้าป่าหน้าฝน แล้วเก็บตัวอย่างแล้วตัวอย่างไม่แห้งแล้วต้องอยู่หลายวันบางทีก็ 2-3 วัน เข้าป่า ก็มีวิธีการก็คือ เราจะ คล้ายๆกับดองตัวอย่างแหละง่ายๆคือดองตัวอย่างจุดประสงค์คือเอาแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อไม่ให้มันมีเชื้อรา ซึ่งเป็นสาเหตุของตัวอย่างที่เราจะถูกทำลายเนาะ
อืม
ก็ เอาอย่างนี้เลยครับ ผสมแอลกอฮอล์ 70% นะครับ
อัตราส่วน
โอ้อันนี้ท่านี้90แล้วสมมุติว่ามัน70นะ
อัตราส่วนที่ใช้
อัตราส่วน
กับตัวนี้ใช่ไหมคะ
กับกลีเซอรีนอ่ะ
กลีเซอรีน แอลกอฮอล์ลิตรหนึ่งเนี่ยใส่กลีเซอรีนแค่ฝาเดียว
อ่า
อื ม
ลิตรหนึ่ง กลีเซอรีนเนี่ย มันเป็นตัวที่ทำให้ตัวอย่างมันนิ่ม นะมันจะไม่กรอบง่ายนะครับ
อืม
อุ้ยบ่ท่านเปิด
รอลื่น
คือหลายขั้นตอนฮะ
กลีเซอรีนมันเป็นรอลื่นไง
นะครับ
ตัวรอลื่นตัวรอั
ตวหล่อเลื่อนครับมันจะทำให้ตัวอย่างมันนิ่ม ครับประมาณนี้ก็แล้วกัน
แล้วเขามักใส่น้ำพวก แพลงก์ตอน
เอาแอลกอฮอล์กลีเซอรีนใส่นิดเดียวนะครับ
โอนเข้านี่
แต่ว่าสัดส่วนคือประมาณ1 ลิตรต่อ1ฝาเนี่ย ผสมก่อน อันนี้ได้แล้วเรียบร้อย ก็อัดตัวอย่างก็อัดตามวิธีปกติเหมือนตัวอย่างทั่วไปนะครับ คลิก ตัวอย่างอันนี้พอดีตัวอย่างนี้มันเล็กนะฮะสามารถอัดได้เต็มเฟรมกระดาษหนังสือพิมพ์
ชื่ออะไร นี่คือ
นะอัดเข้าไป
หืม มีเบาหวานบ่
แล้วก็ถุงซิป
อันนี้ถุงซิปนะครับ
เรื่องทำทีนี่เลย
ถุงซิปคือ
เรื่องทีมันอยู่บ้านเนาะ3,000 ปอง
เป็นถุงที่
มันเป็นปองเป็นปองอยู่
ถุงอะไรถุงยาบอกเขาเรียก
หมากมันเหลืองๆหมาก
ค่ะ
เม็ด ต้นไม้
เป็นถุงขนาดใหญ่นะครับให้มันสามารถเข้าได้
โมง ไม่โมง
ก็อย่างนี้นะครับ
ไม่หมักโมง ตุ่มโมง
เทเลย
เทให้ทั่วหนังสือพิมพ์
เททั่วครับ
ใส่ได้ จักตัวอย่างค่ะ
อัดจนถุงแน่นเลยจนปิดบ่ลงไอ้จนปิดลงพอดี
อืม
เพราะฉะนั้นไอ้เลเบลรายละเอียดที่เขียนในป้าย ต้องใช้ดินสอถ้าเป็นปากกาหมึกปากกาเนี่ยมันจะละลาย
อืม
หรือหมึกอะไรก็แล้วแต่ เนี่ยนะครับแล้วก็ มีกี่ตัวอย่างก็ทำลักษณะเดียวกันใส่แล้วก็โชกเข้าไป้นะ
ซ อนเข้าไป
วิธีอย่างเงี้ยเราก็เก็บแล้วก็ ปกติก็จะใส่กระสอบ ใส่กระสอบรวมแล้วก็ ถึงเวลาออกมาถ้าซั่วออกจากป่าประมาณ 2-3 วันเนี่ย เราก็ต้องมาทำด้วยกระบวนการนี้ใหม่ก็คือไปทำแห้งเอาไปอบเอาไปตากแดดเหมือนกันเพียงแต่ว่า ด้วยวิธีนี้เนี่ย มันจะทำให้ตัวอย่างเราไม่เน่า นะมันก็จะคงสภาพแต่สิ่งที่มันอาจจะมีปัญหาคือเรื่องสีแอลกอฮอล์มันจะกัดสีไอ้พวกสีเขียวสีอะไรออกมันจะทำให้ตัวอย่างซีดแต่ว่ารายละเอียดต่างๆมันยังอยู่ ถึงอย่างไรก็ตามเวลามันแห้งสีมันก็จะเปลี่ยนไปอยู่แล้วแม้แต่ตัวอย่างแบบเนี้ย นะก็ถือว่าไม่ได้มีผลอะไรมากก็เป็นการแก้ปัญหากรณีที่เข้าป่านานๆนะครับไม่มีตัวอย่างมาอัดแบบนี้ เนาะหรือไม่สามารถทำตัวอย่างแห้งได้ นะก็จะประมาณนี้ นะซ้อนๆกัน
เดี๋ยว เอาใส่ติดมันเออ มันเหลือ
แอลกอฮอล์ครับยกได้ กลีเซอรีนด้วยนี่
อืม
อย่าลงกินเด้อ
อันนี้เอาไปดองต่อได้
รอลื่นเข้าไปเลยเนาะ
แล้วก็วิธีการ
<laughs> ลื่นคอ
เก็บตัวอย่างอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของผลหรือดอกที่มันอวบน้ำ เอามาอัดแบบนี้อาจจะมีปัญหาก็คืออัดไม่ได้แต่ยกตัวอย่างเช่น ดอกอะไรที่มันอวบน้ำอ่ะ
หน่วยบกเฟือง
หน่วยบักเฟืองอะสิลูกบักเฟืองเห็นชัด
อืม
ลูกบักต้องมะม่วงพวกแตงตำลึงอะไรทั้งหลายเนี่ย มันอวบน้ำก็จะใช้วิธีดอง ตัวนี้ใช้ได้เลยสูตรเดียวกันกับดองก็คือแอลกอฮอล์ 70% บวกกับกลีเซอรีน
อืม
สัดส่วนก็คือ1 ลิตรต่อ1ฝานะผสมให้เข้ากัน
ใส่ในถุงเลย
ก็จะใช้ดองนะใช้เก็บรักษาไอ้พวกตัวอย่างที่มันอวบน้ำนะครับ ประมาณนี้ เนาะ อันนี้เอาเป็นพอเป็นไอเดีย
อาจารย์อันตอนนี้น่ะอัน
ครับ
เฮา หลังจากที่เฮาขึ้นจากภาคสนามแล้วเฮาเฮ็ดให้แห้งเลยบ่หรือว่าต้องปะไว้แบบนี้เลยกรณี
ต้องเอามาเฮ็ดให้แห้งเลยแต่ว่าคันบ่มีเวลาก็เก็บไว้ได้ระยะหนึ่งเลยล่ะ
อ๋อ
ถึงน้ำ
อืม
ครับ
เงินไทย
แต่ค
ขั้นไปเขาปลาโดนๆกันต้องได้เฮ็ดแบบนี้แล้วมัน
ันมีเวลาก็ กลับมาก็ต้องเฮ็ด
ต้องเฮ็ดแบบเข้ารูปนั่น
เอาออกมา
คือเก่าเข้ารูปตัวอันที่อาจารย์อัด
เอาออกมาก็เปลี่ยนกระดาษก็อัดใหม่แล้วก็
อ๋ออืม
เอาเข้าตู้อบหรือว่าตากแดด
อ๋อ ตัวนี้ก็คือเพิ่นเฮ็ดแบบว่าตอนมันมีฝนมีหยังหั้นเด้ที่ว่านานเข้าห้องแล็บหั้นนะเพื่อเก็บไว้ให้มัน
เออ
ให้มันสด
คงรูปและพัดเข้าห้องแล็บปึ๊บเฮาก็ย้ายจากตัวนี้ก็ไปเฮ็ดเข้าขบวนการตัวนั้น
อืม อืม
เฮ็ดให้แห้งในอุณหภูมิ60ถ้ามี ตู้อบหั้นนะถ้าเราบ่มีก็ตากแดดคือขั้นตอนตัวนั้น
อืม อืม
ตัวนี้เก็บภาคสนามจังหน่อยว่าสิว่าเก็บไว้เลย
ออกจากตัวนี้แล้วก็มาเฮ็ดตัวนี้
แม่นจังไดก็ต้องมาเฮ็ดตัวเนี้ย
จังใดก็คือได้ให้คือตัวนั้น
เพียงแต่ว่าเก็บรักษาตัวอย่างให้คงสภาพ
อืม
ประโยชน์ของเขาก็คือการเก็บมันได้โดนปานใดครับอาจารย์แนะนำนิดหน่อย
ไอ้ตัวอย่างพวกนี้เนาะ
ครับ
กระบวนการสมมุติว่ามันแห้งเรียบร้อยเขาก็สิไปเย็บใส่ เป็นกระดาษ กระดาษแข็งนะกระดาษแข็ง ประมาณ กระดาษแข็งละไป
อืม
ไม่ต่ำกว่าประมาณ200แกรมมั้งถ้าจะไม่ผิดอ่ะ
ตัวอย่าง
ขึ้นไป แล้วก็เย็บตัวอย่างเย็บก็ อาจจะติดกาวหรืออาจจะใช้เชือกใช้ได้ลอยนะแล้วแต่เทคนิคเนาะ ก็จะใส่รายละเอียดมันก็จะมีป้าย แล้วก็ถ้ามันมาตรฐานหน่อยก็จะมีชื่อพิพิธภัณฑ์พืชแล้วก็รูปแบบของเขาโดยเฉพาะหลักๆก็จะมี ชื่อวิทยาศาสตร์กรณีที่ทราบชื่อแล้วเนาะ แล้วก็มีเรื่องของชื่อท้องถิ่น เก็บอยู่ไสนะก็บอกสถานที่เก็บ เนาะแล้วก็ ขั้นละเอียดแน่ก็สิมีระดับความสูงพิกัด ภูมิศาสตร์ แล้วก็ระดับความสูงจากน้ำทะเล แล้วก็ชื่อผู้เก็บนะเป็นไผเป็นคนเก็บ หลักๆก็จะมีประมาณนี้แล้วก็บางอย่างเนี่ย ขั้นมีก็ดีมากเลยสำคัญอย่างเช่น พืชบางอย่างมันมียางสีขาวสีเหลืองหรือสีใดก็แล้วแต่เนาะ เวลาไม่แห้งมันบ่เจอยางเนี่ย
อืม
เขียนในรายละเอียดเวลาติดในตัวอย่างอ่ะ เขาจดมาอยู่แล้วล่ะในสมุดสนามเขาเนี่ยเขาหลอกมาเขียนใน เลเบลเขาเรียกเลเบลเนาะ จดรายละเอียดว่ามันมียางหรือดอกสีเหลืองดอกสีขาวก็ว่าไปพอเป็นตัวยางแห้งแล้วเนี่ยดอกกระสิบ่หูสีแหละมันสิออกเป็นสีน้ำตาลหมด เพราะฉะนั้นเขียนให้รายละเอียดเพราะคนมาศึกษาที่หลัง เขาสามารถที่จะ อ่านโดยบ่ต้องจินตนาการว่าโอ้มันสีเหลืองมันสีนู่นนี่นั่นว่าไปเนาะ ก็สิถือเก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์เขาก็เรียงเป็นสั้นเป็นสั้นจัดตามหมวดหมู่ เนาะเวลาเขาไปศึกษาว่าเขา เคยมีประสบการณ์นะชาวบ้าน ได้ดอก ดอกอิหยังก็เขาเห็นว่าหั่น
บอกเข็ม
ว่ามี เนี่ยจำชื่อมัน
พวงพีพวงพี
เหมือนพวกพีดอกม่วงนะ
นี่ก็มีผู้
โค้งเข่ง
อ๋อ NR NR
บ้านเขาเอิ้น NR ดอก NR เป็นวัชพืชอยู่ทางภาคใต้มาแต่ภาคใต้มาหม้อเกษตร อาจารย์เฮ็ดงานอยู่พิพิธภัณฑ์พืชหม้อเกษตร เอาตัวอย่างดอกเอาตัวอย่างต้นมาถาม พอดีเขาก็ เก็บตัวอย่างมานำก็ง่าย มันก็สิมีหนังสือขี้ต้นไม้ ก็ไปซอยเขาขี้เกสรกี่เกสร ลักษณะใบเป็นยังไงเขาอ่านหนังสือแล้ว มีตัวน่าสงสัยอยู่ประมาณ 2-3 ตัว หาให้เขาเช็คในตำราไอ้เขาเรียก Flora of Thailand เนี่ย เขากะ ไปเบิ่งในสั่นว่าง พอเสกได้ซื้อ3ซื้อแล้วไปเอาตัวอย่างในสั่นว่าง เขาสิจัดเป็นหมวดหมู่เลย ตัวที่1 2 3เขาก็สอกมาแล้วก็เช็คเบิ่งว่าอ้าวตัวนี้มันมีขนตัวนั้นมีขนเขาเช็คในตัวอย่างเลย ก็เป็นการใส่ประโยชน์จากตัวอย่างเหมือนเนี้ย ตัวอย่างนี่คือ นักพฤกษศาสตร์เขาศึกษามาแล้ว เขาเอาไปเป็นต้นแบบ เข้าไปตามเช็คไปเปรียบเทียบตัวอย่าง เนาะคันมันตรงตัวใดเขาก็ สามารถบอกได้ มันก็เสียไปใส่ประโยชน์ต่อ คือว่าคันเขาหูตัวที่ชัดเจนแล้ว เขาก็สิไปจัดการ นะยังมันเป็นวัชพืช เป็นใบคู่เขาก็ต้อง คันใส่ยาปราบวัชพืชก็ต้องเป็นใบคู่นะ สมมุตินะจะประมาณนี้ การเป็นการใส่ประโยชน์นะของพิพิธภัณฑ์พืช ก็คือตัวอย่างที่เฮาเฮ็ดนี่ นะเป็นการศึกษา มีคำถามบ่บัดนี้
อาจารย์สมมุติว่า อัน อย่างสมมุติว่าเราอาจสิมีชื่อท้องถิ่นแบบนี้หั้นนะและโดยที่บ่ฮู้เลยว่าชื่อวิทยาศาสตร์นะแนวใดเราไป
ครับ
identify ชื่อวิทยาศาสตร์ได้แนวใดสมมุติว่าดอกหยังก็บ่ฮู้ที่เก็บมาผัดเป็นยาชื่อท้องถิ่นก็อาจสิบ่คือกันสมมุติไป search ใน Google ก็สิบ่มีซะแบบนี้หั้นนะอาจารย์
บ่มีเลย
และเราสิไปหาชื่อวิทยาศาสตร์มันได้แนวใดหรือว่า
เบื้องต้นนะ ตรวจในเอกสารก่อน เอกสารก็ต้องเป็นเอกสารที่ ได้มาตรฐานแล้วก็ตีพิมพ์ในท้องที่ อย่างของลาวนี่ก็เป็น Flora of Indochine
อืม
มันก็จะบอกเป็นวงเป็นวงเลยเขาก็ไปเบิ่งวงที่เขาเก็บมาได้ แต่ว่าเบื้องต้นเขาต้องมีความรู้เบื้องต้นก่อนว่า มันอยู่ในวงไหน ไปเช็ควง คันมันบ่ชัดเจนอีหลี หมายความว่าสงสัยนี่ก็ต้องไปตรวจตัวอย่างอย่างที่บอกเนี่ย
อืม
ก็คือได้ซื้อคร่าวๆมาแล้วก็เขาไปตรวจตัวอย่าง
ไปหา reference บ่อนที่เขามี
แม่นครับ แต่ ที่ชั่วที่สุดคือว่าใช้ผู้เชี่ยวชาญนี่
อืม
ง่ายสุดเลย
อืม
คันคนศึกษาพืชกลุ่มใดนี่เขาจะบอกได้ทันทีเลย
ก็น้อยนักอืม
ขนาดแบบต่างกันนิดเดียวเนี่ยมันจะหูพอศึกษามาในรายละเอียดในเชิงลึกนะก็สรุปว่าศึกษาเอกสาร ที่ตีพิมพ์ในพื้นที่แต่ว่าตรงในมาตรฐาน พวกอินเทอร์เน็ต ส่วนใหญ่จะบ่ค่อย คือมันบ่ได้มาตรฐานน่ะอินเทอร์เน็ต ก็เอกสาร flora พวก flora พวกตีพิมพ์วิชาการนี่จะน่าเชื่อถือ
อืม
ไปหาข่าวๆก่อนแล้วก็เข้าไปตรวจพิพิธภัณฑ์พืช พิพิธภัณฑ์พืชกับพิพิธภัณฑ์พืชที่ได้มาตรฐาน
อืม
ก็ตามมหาลัยต่างๆ ของเฮามีบ่ สวรรณเขตมีหรือบ่
ยังบ่มีเวียงน่าจะมีอยู่แต่ก็น่าจะบ่ครบนะจ๊ะ
อยู่ดงโดกอาจจะมีนะคิดว่าเพราะว่าอาจารย์วิจิตรเรา
แม่นๆดงโดก
น่าจะเฮ็ดไว้อยู่ นะก็จะประมาณนี้มีคำถามบ่ดีดี
ไปลงกับบ่จักอันนี้ดอก เสียแป้งบ่เพื่อจัก
แต่คัน สำหรับผมนี่ก็สิมีเครือข่าย
อืม
คันบ่ฮู้จักตัวใดก็ขี้คร้านไปเช็ค
เสียแป้งนี้
ก็คือส่งรูปไปให้เขา
ก็เอาลงในหมู่หั้น
หาหมู่เลยเขาฮู้ว่าเขาเฮ็ดเขาก็ส่งไปเลยเขาก็ตอบมา
อืม โอเคเก็ตบ่
คมแห้งปะ
มีคำถามเพิ่นบ่
คมแล้วเป็นยา
เนาะ
บ่มีคือเข้าใจหมดแม่นบ่
อ่ะอ่ะ
หรือครึ่งๆกลางๆหรือ50-30โอเคอาจารย์ขอบใจหลายๆไปเมียนเก็บเมียนซอยเพิ่น
ครับครับ ไป